นิทานเรื่อง สุนัขกับเงา สุนัขตัวหนึ่งกำลังข้ามสะพาน โดยคาบชิ้นเนื้อไว้ในปาก มันเห็นเงาของตนเองในน้ำ ก็คิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวที่คาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่า โดยความโลภ ได้ชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่า มันจึงปล่อยเนื้อในปากร่วงหล่นลงน้ำ แล้วกระโดดลงน้ำเพื่อแย่งชิงเนื้อที่ใหญ่กว่า ทว่าท้ายที่สุด มันกลับไม่พบสุนัขอีกตัว แถมยังสูญเสียชิ้นเนื้อของตนเองไปด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย นิทานเรื่อง คนขี้เหนียวกับทองคำ คนขี้เหนียวมีทองคำอยู่ก้อนหนึ่ง เขาฝังมันไว้ใต้ดิน และมาดูจุดที่ฝังทุกวัน วันหนึ่ง เขาพบว่าทองถูกขโมยไป และเมื่อเขากลับบ้าน เขาก็เริ่มร้องครวญคราง ด้วยความเสียใจสุดขีด เพื่อนบ้านมาเห็น ก็พูดว่า อย่าเศร้าไปเลย เอาหินมาฝัง แล้วคิดว่าเป็นทองสิ แล้วคิดว่าเป็นทองเสียสิ ยังไงก็ไม่ต่างกัน เพราะตอนที่ทองยังอยู่ที่นั่น ท่านก็ไม่นำมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์เหมือนกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าที่แท้จริงของเงินทอง ไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การนำมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเอง นิทานเรื่อง แมวสาวกับเทพวีนัส แมวตัวหนึ่งตกหลุมรักชายหนุ่มรูปงาม มันจึงขอให้เทพธิดาวีนัสเปลี่ยนให้มันกลายเป็นหญิงสาว วีนัสทำตามคำขอและเสกแมวเป็นสาวที่สวยงาม ชายหนุ่มคนนั้นตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น และขอเธอแต่งงาน ในคืนวันแต่งงาน วีนัสอยากรู้ว่าแมวสาวเปลี่ยนพฤติกรรมตามธรรมชาติของตนแล้วหรือยัง จึงเสกหนูตัวหนึ่งไว้ในห้อง เมื่อแมวสาวเห็นหนูก็ลืมสภาพปัจจุบันของตนเอง และเริ่มไล่จับหนูตามสัญชาตญาณเดิม วีนัสเห็นดังนั้นก็ผิดหวัง จึงเสกหญิงสาวให้กลายร่างกลับเป็นแมวเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราไม่สามารถทนทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตนเองได้นาน นิทานเรื่อง ตะเกียง ตะเกียงดวงหนึ่งมีน้ำมันชุ่มเกินไป ดังนั้นมันจึงส่องแสงสว่างมาก มันโอ้อวดว่าตนเองส่องแสงสว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ทันใดนั้น ลมก็พัดมาจนตะเกียงดับไป เจ้าของตะเกียงจุดมันอีกครั้งแล้วพูดว่า ส่องแสงไปเจ้าตะเกียง แล้วก็เงียบเสีย จำไว้ว่าขนาดดวงดาวยังไม่จำเป็นต้องถูกจุดขึ้นใหม่เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพูดโอ้อวดนั้นไร้ประโยชน์ เพราะคุณค่าของคนพิสูจน์ได้ดีที่สุดเมื่อแสดงให้เห็น นิทานเรื่องเด็กชายกับลูกเกาลัด เด็กชายล้วงมือเข้าไปในขวดโหลที่เต็มไปด้วยลูกเกาลัด และพยายามหยิบเกาลัดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถดึงมือออกมาได้ เพราะคอขวดเล็กกว่า กำมือของเขามาก เมื่อเป็นดังนั้น เด็กชายจึงร้องไห้โฮ เพราะไม่อยากปล่อยเกาลัดในมือ เมื่อมีคนเดินผ่านมา ก็พูดขึ้นว่า เอาแค่ครึ่งกำมือสิ จะได้เอามือออกมาได้ เดี๋ยวค่อยหยิบเพิ่มอีกทีก็ได้นี่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำในสิ่งที่มากเกินไปในคราวเดียว นิทานเรื่องนกอินทรีเหยี่ยวกับนกพิราบ นกพิราบกลัวรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัวของเหยี่ยว จึงขอให้อินทรีที่ดูน่าเกรงขามปกป้องพวกมัน โดยไม่รู้ถึงอันตรายที่นกอินทรีจะนำมาให้ นกอินทรีได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงอย่างเต็มใจ ในวันต่อมา เหล่านกพิราบกลับพบว่าเวลาเพียงวันเดียว นกอินทรีได้ฆ่าพวกมันเป็นจำนวนมาก กว่าที่เจ้าเหยี่ยวจะทำได้ในเวลาทั้งปีเสียอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงหลีกเลี่ยงทางแก้ที่แย่กว่าตัวปัญหา นิทานเรื่อง เด็กชายกับฝูงกบ เด็กชายหลายคนกำลังเล่นอยู่ใกล้ๆหนองน้ำ พวกเขาเห็นกบจำนวนหนึ่งในน้ำ จึงเริ่มขว้างหินใส่พวกมันอย่างสนุกสนาน จนทำให้กบหลายตัวตายในที่สุด กบตัวหนึ่งก็ร้องขึ้นว่า ได้โปรดเถอะ สิ่งที่ท่านกำลังจะทำ เพื่อความสนุกสนานนั้น กำลังฆ่าพวกเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่เราทำสนุกสนุกบ่อยครั้ง ที่สร้างความทุกข์อย่างใหญ่หลวงให้กับผู้อื่น นิทานเรื่อง ปลาโลมา ปลาวาฬกับปลาชิ่ง ปลาโลมา ปลาวาฬกับปลาซิว เมื่อปลาโลมาและปลาวาฬทะเลาะกัน เจ้าปลาซิวตัวหนึ่งก็เข้ามาพยายามแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน ปลาโลมาตัวหนึ่งพูดขึ้นอย่างหงุดหงิดว่า เราขอสู้กันจนตายดีกว่าให้เจ้าเข้ามายุ่งของเรื่องของพวกเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ายุ่งเรื่องของผู้อื่น นิทานเรื่อง หญิงชรากับเหยือกไวน์ หญิงชราพบเหยือกไวน์เปล่าที่เคยบรรจุไวน์เก่าชั้นเยี่ยม กลิ่นอันหอมหวานของไวน์ยังคงอยู่ เธอสูดดมกลิ่นนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า และพูดว่า ไวน์ที่เคยบรรจุอยู่ในเหยือกใบนี้ต้องมีรสชาติยอดเยี่ยมเป็นแน่ เพราะกลิ่นอันหอมหวานที่เหลือทิ้งเอาไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีเป็นสิ่งที่คนจดจำได้นาน แม้ผู้นั้นจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม นิทานเรื่อง คนเลี้ยงแกะกับทะเล เมื่อคนเลี้ยงแกะพาฝูงแกะของตนไปกินหญ้าใกล้ชายฝั่ง เขาเห็นทะเลนิ่งสงบจึงรู้สึกอยากออกไปล่องแพกะทันหัน เขาจึงขายแกะทั้งหมด และนำเงินที่ได้ไปซื้อเรือ และบรรทุกผลอินทผลัมจนเต็มลำเรือ หลังจากออกเรือได้ไม่นาน พายุก็พัดมาทำลายเรือ และพัดเอาสินค้าของเขาไปหมด แต่โชคดีที่เขาว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้และรอดชีวิต จากนั้นสักพักทะเลก็สงบอีกครั้ง สัปดาห์ต่อมาเพื่อนคนหนึ่งของเขาก็มามองทะเลและรู้สึกสดชื่นกับความสงบสุขของทะเลเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับเขาที่เคยทำ เขาจึงเอ่ยเตือนว่า ระวังทะเลให้ดีเพื่อนยาก มันไม่ได้สงบอย่างที่เห็นเสมอไปหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่อาจเชื่อในสิ่งที่ตามองเห็นได้เสมอไป